ข่าวด่วนกับทุกคน พี่แดนเซอร์ในวงนะครับ เผยความรู้สึกต่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอครับ ล่าสุดครับทุกคนต้องบอกว่าน้องเต้เต้ลำเพลิน Official ครับทุกคนก็ได้มาอัดคลิปวิดีโอนะครับ เผยความรู้สึกที่มีต่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหได้ฟังน้องพูดแล้วเนี่ยเราก็ขนลุกเหมือนกันนะ รู้สึกว่า นี่แหละเหตุผลที่ใครๆก็รักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ พี่เต้เต้เนี่ยได้เผยความรู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่ friendly มาก ไม่หยิ่งกับใครเลยนะครับ แล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบ น้องเต้เต้เนี่ยอยู่ตลอดครับทุกคน ตั้งแต่น้องอ่ะยังไม่มีช่องเลยนะครับ แล้วก็จนตอนนี้น้องได้เปิดช่องมาเต้เต้ลำเพลิน Official เนี่ยยิ่งได้มีการถ่ายอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ยิ่งมีความใกล้ชิดน้องมากยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยิ่งรักน้องมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อุ๋งอิ๋งเป็นกันเองมากนะครับ พี่เต้เต้ยังเล่าความรู้สึกให้พวกเราฟังนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยซื้อข้าวเปล่าไป นะครับ ซื้อข้าวเปล่าแล้วก็ถือกล้องเนี่ยถ่ายคลิปวิดีโอน้องอุ๋งอิ๋งด้วยในขณะที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยกำลังลงจากรถตู้คำแรกที่น้องถามพี่เต้เต้เลยนะครับก็คือถามว่าพี่ได้อีหยังกินนะครับได้อะไรกินนะครับเนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยเห็นพี่เต้เต้เนี่ยถือข้าวเปล่าอยู่นั่นเองครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าพี่เขาเนี่ย ได้เผยความรู้สึกนะครับบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่ ห่วงคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ เป็นคนที่ห่วงคนอื่น เป็นคนที่ไม่ถือเนื้อถือตัวนะครับ เหมือนตัวเองแบบยังไม่ดังอะครับทุกคนนะ เท่าที่พวกเราได้ฟังกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้สึกที่ขอบคุณนะครับ ที่เอามาเล่าให้แฟนๆฟังเนาะ เชื่อว่าแฟนๆได้ดูคลิปนี้แล้วหรือได้ไปดูคลิปของน้องเต้เต้เนี่ย ก็จะมีความสุขนะครับกับการที่ ชื่นชมศิลปินคนนี้ก็ถือว่าเราเนี่ยเชียร์ไม่ผิดคนจริงๆนะครับ แล้วก็ฝากไปติดตามช่องน้องเต้เต้ลำเพลิน Official ด้วยนะ เป็นแดนเซอร์นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ได้ตัวเองเนี่ยได้ไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะ แล้วก็ไป เขาเรียกว่าอะไรไปนอนบ้านน้อง น้องก็จะคอยเป็นห่วงเป็นใยอยู่เสมอนะครับอ่ะเดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงของพี่เต้เต้พูดสักบางช่วงบางตอนเนาะที่พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับว่าพี่เต้เต้เนี่ยจะพูดว่ายังไงบ้างนะครับ
น้องก็เลยถามว่า พี่ไปนอนอยู่ไสก็เลยว่านอนอยู่นี่ล่ะ เออบัดนี้ก็เลยเกิดความประทับใจเด้พี่น้อง เกิดความประทับใจบัดนี้ เฮาก็ถามว่ากินข้าวไปจั่งซั้นจั่งซี้ก็ว่ากินแล้ว เออ น้องรู้สึกว่าน้องน่ะ บ่ได้หยิ่งบ่ได้หยังเลย ความรู้สึกเหมือนแบบว่าน้องเป็นห่วงเป็นใยกับทุกคน ไม่ใช่แค่เราคนเดียวกับทุกคนก็คือว่า เพราะว่าก็เฮาไปอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นหยังแบบว่าเออกินข้าวไปนอนไสหยังซี้ล่ะเพิ่นก็ไปนอน ตื่นขึ้นมาน้องอุ๋งอิ๋งก็มาถามข่าวถามหยังทั้งที่บ่ได้รู้จักกันเลยเด้พี่น้อง แค่ว่าเฮ็ดงานนำกัน
อืม
ทำงานร่วมกันแต่ไม่เคยคุยกันเลยไม่เคยสนิทไม่เคยอะไรกันเลย
อืม
น้องก็ถามน้องกันบัดพ่อได้มาเปิดช่อง YouTube ก็ได้มีโอกาสได้ไปถ่ายน้อง ได้ไปถ่ายน้องบัดนี้มื้อนั้นซื้อแนวกินมาพอดีบ่แม่นซื้อแนวกินดอกซื้อข้าวเปล่า
อืม
มื้อเล่นอยู่ไสน้อ
อันนี้นะครับที่อุ้มอิ้มพูดไปเนาะ
แถวสมุทรปราการนี่ล่ะ ก็เลยถือข้าวเปล่ามาบัดนี้มาพ้อน้องพอดีน้องกำลังลงรถก็เลยถ่ายคลิปน้องกับหมู่นั่นล่ะกับ อันซุม พ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆอยู่ในวงนั่นล่ะกับยูทูบเบอร์ของเรา หลายๆคนอยู่ในวงน้องก็เลยถามว่าเอ้าพี่ซื้อข้าวมากินกับหยังจ้าพี่ได้หยังกินเพิ่นว่า
อืมน่ารักน่ารักเนาะ
บัดนี้อยู่วงเพิ่นเฮ็ดต้มจืดพอดี ก็เลยเฮานี่ก็เลยได้ซื้อข้าวเจ้ามากินน้องก็เลยถามนั่นล่ะพี่น้องก็เลยว่าโอ๊ยเกิดความประทับใจฮักน้อง
นี่แหละทุกคนความเป็นอุ๋งอิ๋งนะฮะ
บ่แปลกใจเลยที่ว่า ที่น้องมีแฟนคลับเยอะ แล้วก็มีคนรักน้องเยอะเพราะอะไรเพราะน้องเป็นคนที่แบบว่าน้องเป็นคน friendly น้องเป็นคนถามข่าวสารทุกข์สุขดิบ ทุกคน น้องเอาใจใส่
อืม
กับแฟนคลับแฟนเพลง
เนี่ยนะครับ
น้องไม่เคยหยิ่งเลย
จากปากเลยอะจากปากเลยอะ
เกิดความประทับใจมากพี่น้องบัดนี้อยู่ไปอยู่มาถ่ายซุมื้อซุมื้อถ่ายน้องอิงซุมื้อซุมื้อซุมื้อฮักบัดนี้
อืม เห็นไหมใครอยู่ใกล้น้องก็จะรักนะครับ
เกิดความฮัก น้องน่ารักนะน้องเป็นคนน่ารักมาก น้องเป็นคนน่ารักมุ้งมิ้ง เป็นเด็กไร้เดียงสาคนหนึ่ง
อืม นะครับทุกคน
นั่นล่ะก็เลยเป็น
อย่างที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเคยบอกนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเวลาไปเจอตัวจริงเนี่ยเหมือนเด็กคนหนึ่งจริงครับทุกคนเหมือนเด็กมุ้งมิ้งน่ารักน่ารักนะครับแต่พอเวลาที่น้องเนี่ยขึ้นไปบนเวทีนะครับไปโชว์บนเวทีเนี่ยโอ้โหเหมือนเป็นอีกคนนึงไปเลยอย่างที่ทุกคนได้ทราบกันดีนั่นแหละครับทุกคนมีความรับผิดชอบนะครับสูงมากๆนะครับมีความรับผิดชอบสูงมากแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นคนที่ เก่งเกินตัวแล้วก็มีความรับผิดชอบสูงมากเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นอยู่เสมอนะครับอย่างที่อุ้มอิ่มเนี่ยได้มีการไปหาน้องน้องก็จะถามว่าพี่อุ้มอิ่มกินข้าวยังพี่อุ้มอิ่มมากับใครนะครับทำไมไม่ค่อยเห็นหน้าเลยน้องจะคอยเป็นห่วงนะครับคนอื่นอยู่เสมอแล้วก็เป็นห่วงนะครับอยู่ตลอดเวลานะครับก็นี่แหละครับทุกคนจากปากของ พี่ๆแดนนะครับที่ได้มีการ พูดถึงน้องนะครับนะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่ได้มาเล่าสู่กันฟังนะครับในส่วนของอุ้มอิ่มเองเนี่ยก็เคยพูดไปหลายครั้งนะครับแล้วก็ประทับใจในตัวอุ๋งอิ๋งเนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับก็ถือว่าน้องยังเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายนะครับไม่เปลี่ยนแปลงเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับน่ารักยังไงก็ยังน่ารักแบบนั้นนะครับแล้วก็ ตอนนี้เนาะอุ๋งอิ๋งอยู่บ้านนะครับแล้วก็ขอให้น้องเนี่ยดื่มด่ำนะครับกับความสำเร็จของตัวเองนะครับที่อยู่บ้านนะครับเนาะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดื่มด่ำความสำเร็จของตัวเองนะครับเนาะขอให้น้องแบบ ปังๆเปรี้ยงๆมากกว่านี้นะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งได้รับมาลัยเยอะทุกคืนจริงๆครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่ ดวงอ่ะเนาะ นะครับดวงน้องอ่ะ มันไม่ใช่คนธรรมดาแล้วนะทุกคนจะได้รับเงินหมื่นเงินแสน ในทุกๆวันแบบเนี้ยอุ้มอิ้มมองว่าอุ๋งอิ๋งคือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกไปแล้วอะนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับแล้วอิมเชื่อว่าความดีที่อุ๋งอิ๋งทำมาทุกวันนี้นะครับก็จะส่งผลให้น้องเนี่ย เปรี้ยงขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับกระแสแรงไม่มีตกเราจะสังเกตได้ว่าทำไมอุ๋งอิ๋งกระแสแรงกระแสน้องแรงแล้วก็คือดังแบบกระแสแบบไม่มีตกเลยอ่ะมีแต่พุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราเชื่อว่าเกิดจากแรงที่น้องทำความดีประพฤติปฏิบัติตนแล้วก็ห่วงใยแฟนคลับนะครับแบบนี้ตลอดนะครับทุกคน นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับแล้วก็ขอให้น้อง ปังๆดังๆเปรี้ยงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะวันนี้อุ้มอิ่มประทับใจมากที่ทางด้านพี่อะไรนะเนี่ยนะครับแดนเซอร์เนี่ย นะครับ ที่ได้มีการแบบว่ามาพูดถึงน้องนะครับ เดี๋ยวฝากช่องน้องด้วยเนาะ เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้อุ้มอิ่มฟังอยู่ นะครับน้องน่ารักมากครับทุกคนน้องเต้เต้ลำเพลิน Official เนาะไปช่วยกด Subscribe ก็คือน้องเต้เต้เนี่ยถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งบ่อยมากเลยนะทุกคนไปกดติดตามน้องหน่อยนะครับ น้องจะได้ถ่ายให้พวกเราดูกันเยอะๆนะครับน้องน่ารักมากเนาะเต้เต้ลำเพลิน Official ก็ฝากน้องถ่ายอุ๋งอิ๋งให้พวกเราดูเยอะๆด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามอุ้มอิ่มเนาะในทุกๆช่องทางนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆงานทุกๆการ support ขอบคุณทุกคนนะครับรักทุกคนครับ